มา ผมช่วยช่วยก่อนโทรศัพท์อยู่
นั่งไม่ได้
ให้ใครก็ได้ลงเถอะเดี๋ยวที่ผมแพ้แล้วก็มีคนอยู่
มาหมูลงแล้วหมูลงแล้ว หมูยิงเลยทีนี้
อะไรหมูหมูโลกหมูโลกหมู
แม่งกับกินเราอ่ะ
ไอ้ทีเมื่อกี้อยู่
ทีมฝาไงเมื่อกี้ฝาสองคน
อ๋อฝา
ในฝาฝาฝามันเป็นที่ผมผม
ไม่ใช่เริ่มใหม่แล้ว
เริ่มใหม่ทีเมื่อกี้อยู่นู้นก่อนทีมทีมทีมนู้นน่ะ
ทีมฝาทีมฝาขอสามหนึ่งสองสามครบไหม
พี่หมูป๋าอยู่ป๋าอยู่พี่หมูเป็นตัวหลักก่อน
สองขาสอง
ไม่ตีเล่นเล่นไปยังตีเล่นไปแล้วสองเกม
อ่าใช่ใช่
สองเกมครับอายุ ผมช่วยก็ได้ผมช่วย
มา
เออก็อยู่ข้างนอกไง
ตะลอกกันเองซะแล้ว
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ
เดี๋ยวเราก็จับทีม
ป๋ามองมองรอบป๋าก่อนดีกว่า
กลับทีมกลับทีมคุณ
อ๋อ ทีมนู้นชนะ
อย่าปันอย่าปัน ผมไม่ชอบเลยพวกคนบ้าเออมั่วทีอ่ะ
อย่าปันอย่าปัน ไอ้เหี้ยมึงเกลียดตัวเองทำไมวะ
กินน้ำ
เกลียดตะบนให้เหรอ ไอ้เหี้ยเกลียดตัวเองทำไมวะ
เฮ้ย เฮ้ย สองศูนย์
ต้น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 
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยป้องกันต่อป้องกันต่อ
เดี๋ยวก่อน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 
เล่นเลยเราพร้อมแล้ว
นี่ว่ะ แพ้ดิแพ้ดิเหี้ยทำไม เหี้ย เหี้ยเงินมึงเนี่ยเซ็ตเร็วๆดิ ป๋าบอก สี่สาม
เหี้ยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
ไปไปไป นี่ โอ้โห
นี่ดีแรงว่ะ
โอ้เราคนเดียวคนเดียวคนเดียว
นี่ไงเออยิงนี่หนึ่ง
หกสาม
พี่บ่าวส่งมา ร้อนร้อนเกียร์ช้าไปแล้ว โอ้เอาใหม่ช้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแน่นอนว่ะ
ทีมไม่พักเลยว่ะ
เยอะ เอ็น บี เอ ไม่
เอ๊แปดสาม
ไอ้เหี้ยโยนเกมว่ะ
เออมึงโยนเกมเลย ยิงไปยิงไป
ยิงไปยิงไป
เบาเบาพี่
นู่น
มาแล้ว
เอ้า
เฮ้ยใครโยนของแท้เนี่ย
ร้อยเอาไป
เดี๋ยวเท่าไหร่เท่าไหร่
แปดสาม
แปดเล่นเล่นเล่น
แปดสาม
จริง
เฮ้ยเฮ้ย
Yes
โอ้โหหลอกหลอกสุด
มาคุย yes
หลอกจะพวกข้างเดียวกัน
ไม่ได้ไม่ได้
ดู
โอ้โห
ป่าไม่ยิงยิงเองหลอกข้างเดียวกันโอ้โห
บล็อกคนบล็อกคนแล้ว
จ่ายให้ก็ไม่รับ
เอาไปไปแปดสามแปดสาม
โชว์สาม เฉยๆหน่อยแม่เตอร์แบบนี้โชว์ ตานแล้วตานแล้ว
ช่วยช่วย
โอ้ยเลี้ยงเลี้ยงขนาดนี้ นี่ไงสุดท้ายเป็นคนยิง
อีนี่ขยับเลยโอ้โห
แปดศูนย์ใจเดียวเท่านั้น
เข้ามานี่เข้ามา
ไอ้
ไปไปไป
ไอ้ข้างเราไม่เล่นกับเหยื่อดีกว่า
ไปไปไป
แปดสามแปดสาม
หนึ่ง
โอ้โห
ไป
เยี่ยตบมือว่ะ
นี่เรา
เฮ้ยโอ้โห
ขอมือนี้
ทำมันโอ้
แปดหก
เออ
ไอ้เหี้ยนกกระจอกร่วง
สูงให้เพื่อนเล่นง่าย
มือขอมือนี้
โอ้โหมันสูงมันโดดให้มันโดดค้ำหน่อยดิโอ้โห
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถ้าขึ้นขวาได้เว้ยอย่างนั้น ขึ้นขวาได้เว้ยอย่างนั้น
ไม่ถึงไม่ถึง
โน่นทางโน้น
โอ้ยอาศัยดวงเดียวแล้วมึง
ไปไปไปหมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว
เอาข้างเราเล่นดีๆมีคนรอ
คืนนี้ต่อเคิร์ฟคืนนี้ต่อเคิร์ฟ
เอาดิเล่นสองแต้มเล่น
เออข้างเรามีคนรอหน่อย
ไปเร็วเร็ว
หมุนตัวหลังเล่นเร็วตัวประกอบ
ไปลงพี่เดี๋ยวเบาเลย
เออ
ทำไม
แบ็คไป
ชิบหาย
ดีแล้วดีแล้ว
หมูว่างวะ
เอาไหม
เออ
ตัวนู้นว่างอ่ะ
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
สามเป็นสาม
โอ้โหเฮียท่าอะไรวะ โอ้โหสุดยอดว่ะ
เออ บาสยูโรบาสยูโร เอเชียไม่รู้เรื่องหรอก
เฮียยิงหมูเอ้า รางวัลว่ะ
เป็นพิชิต
อีกแล้วเหรอ
สามแต้ม
เหี้ยโยนเกมได้ฟัด
ได้ไหมได้ไหม
สิบเอ็ดสิบเอ็ดห้าเอาสองแต้มสองลูก
ก็ต้องสองแต้มอยู่ดีใช่ป่ะเออ
สองแต้มสองลูก
โอ้ยแล้วตรงเนี้ย
โอ้โห
โดนเลย ไม่ไหวแล้วฝาเหล้าแล้วมึง
โอ้โหเฮียแปะด้วยแปะด้วย
ร้อยวันพันปีไม่เคยส่งนะ
แปะ เย้
กินโค้กก่อนนะไม่ใช่ร้อยวันพันปีไม่เคยส่งนะ ไอ้เหี้ย
ปุ๊บไม่เข้าแล้วไม่มี
ไอ้เหี้ยร้อยวันพันปีไม่เคยส่งนะ
อันนี้นับแต้มนับแต้มทีมนำเลยใช่ป่ะชนะเลยใช่ไหม ไปนั่งกันหมดแล้วอ่ะ
เหี้ยหน้ามืดแสดงเบียร์เยอะ
คืนนั่งกินเนี่ย
กินเดียวทุกวันสองขวด
จริงเหรอ
ไม่งั้นนอนไม่หลับ
ผ้าเช็ดค่ะผ้าเช็ด
สูบบุหรี่วันละซองกว่าทุกวันไม่นอนไม่หลับ
มีผ้าอยู่ไหน
อะไรเครียดอะไร
มีผ้ามีผ้าเนี่ยผ้าต้นไม้ต้นไม้
อ้าว จบ
นอนไม่หลับทุกวัน
นี่เล่นลูกนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนลูกก่อนก็ได้ใช้เวลานานเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน
เปลี่ยนคนง่ายกว่า
เปลี่ยนคนไปเลย
เยี่ยเมื่อวาน
เอาใคร
เมื่อวานแม่งดึงออกมาเยี่ยตะขาบ
ได้ได้
เออไอ้เคนน่ะเกือบโดนมือไอ้เคน ถ้าเป็นผ้าเปียกๆเนี่ยผมว่าปีเปียกก่อนเลย นี่แม่งไอ้เคนดึงมาตะขาบ เลยยื่นมือเข้าไปแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวออกจากป่าเคนว่า
เท่าไหร่คะแนนเท่าไหร่
ห้า
ไปเล่นดี
อ๋อสอบลูกนี้มา
เลย เฮ้ยมาแล้วให้บอลยิงจบไปแล้วถ้าพี่บอลยิงอ่ะ พี่บอล
ออกมาดิ
ดูคลิปกิ้งไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ดูคลิปเลยมีคนเกเร
อยู่ทีมเต๋ กับทีม
หันไปไม่เจอใครเลย
เอาเนี่ย กับทีมก็ต้องไปทีมนู้น